กรรมบันดาลตอน ลุงแม้น เรื่องโดยนิธิอุณหเลขจิต เอาเอาเอาเร็วเร็วเอาโอ้ยโธ่เว้ยอุตส่าห์เลือกตัวที่หน่วยก้านดีที่สุดมีแววที่สุดแล้วแท้ๆยังมาแพ้อีกน่าเบื่อจริงๆลุงแม้นบ่นแสดงถึงอาการเสียอารมณ์อย่างมาก นี่คือบรรยากาศของการแข่งขันหนูวิ่งไฟ หนูนาตัวน้อยหลายตัวถูกชุบด้วยน้ำมันเบนซินแล้วจุดไฟให้ลุกท่วมตัวความร้อนจะบังคับให้มันพยายามวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดกำลังของมัน วิ่งสุดชีวิตไปบนลู่วิ่งซึ่งทำจากไม้กระดานอัดภูมิปัญญาชาวบ้านที่ดัดแปลงมาจากรางแข่งรถขนาดเล็กที่เด็กๆนิยมเล่นกัน โดยไม่รู้ว่าเบื้องหน้าของมันนั้นคือทางตัน เมื่อใดที่พวกมันตัวใดตัวหนึ่ง วิ่งไปจนถึงทางตันของลู่วิ่งก่อนนั่นก็หมายถึงเจ้าหนูตัวนั้นเป็นผู้ชนะ และเกมก็จะสิ้นสุดลงพร้อมกับชีวิตหนูทั้งหมดที่เข้าแข่งขัน เพราะเมื่อพบกับทางตันแล้วพวกมันก็ยังหยุดวิ่งไม่ได้เนื่องจากเปลวไฟที่ลุกอยู่บนร่างของพวกมันนั้นยังคงไม่มอดดับลง ระบบทางเดินหายใจของมันยังคงทำงาน วานหาก๊าซออกซิเจนเข้าสู่ปอดทำให้พวกมันต้องดิ้นรนต่อไปภายใต้เปลวเพลิงอันร้อนระอุที่ลุกเผาร่างกายอยู่อย่างไม่ยอมดับลงง่ายๆหลีกหน่อยเร็วหลีกหลีกหลีก ชายคนหนึ่งหิ้วถังน้ำมาพยายามเบียดแทรกผู้ชมทั้งหลายที่มาลุ้นการแข่งขันซึ่งแลกด้วยชีวิตของหนูเหล่านั้น ด้วยความสนุกสนานรักคนเวทนา ชายคนนั้นเทน้ำในถังที่หิ้วมารดลงบนตัวของหนูที่มีไฟลุกท่วม บางตัวทนทรมานจากความร้อนและความเจ็บปวดไม่ไหว ลงนอนนิ่งปล่อยให้ร่างไร้วิญญาณถูกเปลวไฟเผาไหม้ต่อไปก็มี พวกที่ยังไม่ตายพอโดนน้ำเข้าก็ชักกระเดวกระเดวกันทั่วหน้า อย่างน้อยก่อนตายพวกมันยังมีโอกาสได้สัมผัสความชุ่มเย็น เป็นเหมือนความปราณีครั้งสุดท้ายจากมนุษย์ที่มอบให้ก่อนที่พวกมันจะสิ้นลม ภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นยังติดตาฝังใจผมมาจนถึงทุกวันนี้และเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อใดทำให้ผมนึกถึงลุงแม้นของผมขึ้นมาทุกที การแข่งขันสุดพิลึกพิลั่นนั้นจะจัดขึ้นในหน้านาเป็นประจำทุกปีซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผมปิดเทอมพอดี ขณะนั้นผมเรียนอยู่ประมาณชั้นป หก เห็นจะได้ทุกครั้งที่ปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่มักจะพาผมไปฝากไว้ที่บ้านลุงแม้นเสมอ เพราะท่านทั้งคู่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เลยเกรงว่าผมจะไม่มีคนดูแลจึงทำให้ผมมีโอกาสได้เห็นบรรยากาศของการแข่งหนูวิ่งไฟที่สุดแสนจะทารุณนี้ ลุงแม้นมีอาชีพเป็นชาวนาอาศัยอยู่นอกตัวเมืองของจังหวัดที่ผมอยู่ ที่นั่นมีอากาศดีและมีที่กว้างให้วิ่งเล่นมากมายซึ่งต่างจากที่บ้านของผมมากด้วยความที่ลุงแม้นแกเป็นชาวนาจึงเป็นเรื่องธรรมดาของชาวนาที่จะต้องประสบกับปัญหาศัตรูพืชมาทำลายต้นข้าว และหนึ่งในศัตรูตัวร้ายนั้นก็คือเจ้าหนูนาตัวดีนี่แหละครับพวกมันมีจำนวนมากมายเหลือเกินจนปราบปรามกำจัดไม่หมดสิ้น อาหารการกินของคนในละแวกนั้นแทบจะเรียกได้ว่าเนื้อหนูนาที่เอามาทำอาหารกินกันนั้นหาง่ายเสียยิ่งกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่เสียอีกแต่ผมไม่กินด้วยหรอกนะเพราะยังติดภาพของหนูที่มักพบตามห้องเก็บของและกองขยะที่บ้านผม ผมคิดว่ามันสกปรกจึงกินไม่ลง ลุงแม้นต้องคอยหาเนื้อหมูเนื้อไก่มาให้ป้าจันภรรยาของแกทำกับข้าวให้ผมกินต่างหาก เท่าที่ผมรู้จักลุงแม้นมาแกเป็นคนที่มีนิสัยเรียบง่ายรักสนุกและมักมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังได้ไม่เบื่อเสมอและแกยังถือเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็งคนหนึ่งเชียวละแต่เสียอยู่อย่างเดียวคือแกไม่ค่อยสนใจเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเท่าไรจึงไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวากับเขาหากไม่จำเป็นจริงๆส่วนใหญ่ก็จะมีป้าจันเท่านั้นแหละที่เข้าวัดทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำ ลุงแม้นแกไม่เคยกลัวการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมักจะหาสัตว์ป่าแปลกๆมาทำอาหารกินเสมอโดยที่แกเป็นคนลงมือฆ่าเองกับมือทุกครั้ง ผมจึงได้เห็นการฆ่าสัตว์ด้วยฝีมือของแกอยู่บ่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลุงแม้นกลับจากทำงานในตอนเย็นพร้อมกับหิ้วไก่ป่ามาตัวหนึ่งผมได้ยินเสียงไก่ร้องดังลั่นบ้านจึงวิ่งออกไปดู ทำให้ผมได้เห็นกับภาพที่น่าสยดสยองอย่างยิ่ง ลุงแม้นจับขาของมันไว้แน่นแล้วปล่อยหัวให้ห้อยลงจากนั้นก็ใช้ใบมีดโกนบรรจงปาดลงที่บริเวณลำคอไก่ตัวนั้น เลือดจากลำคอไก่ค่อยๆไหลผ่านบาดแผลร่วงลงในชามที่เตรียมมารองรับไว้อยู่ก่อนแล้ว มันพยายามส่งเสียงร้องและดิ้นรนด้วยการกระพือปีกแต่ก็ดูเหมือนจะเป็นความพยายามที่ไร้ผล เสียงร้องของมันค่อยๆแผ่วบางลงเรื่อยๆพร้อมกับจังหวะชีพจรก่อนที่มันจะหยุดนิ่งไปในที่สุด หลังจากที่ต้องผจญกับความตกใจกลัวดิ้นรนและร้องเสียงดังจนเหนื่อยอ่อนมาเป็นเวลานาน บัดนี้มันคงไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นลุงแม้นก็โยนร่างไร้วิญญาณของมันไว้ในครัวปล่อยให้ป้าจันทำหน้าที่ถอนขนเพื่อนำไปประกอบอาหาร พอผมอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดีป้าจันยกหม้อปริศนาใบหนึ่งออกมาจากครัว มาแล้วจ้าแกงเขียวหวานร้อนๆกำลังน่ากินเชียว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเนื้อไก่ขาวๆที่ใส่มาในแกงหม้อนั้นมาจากไหน ป้าจันเอาหม้อวางลงบนโต๊ะอาหารอย่างระมัดระวัง แล้วก็ตักแกงราดลงบนข้าวสวยร้อนๆสามจานที่รอท่าไว้อยู่ก่อนแล้วซึ่งนั่นก็หมายรวมไปถึงจานของผมด้วย เอารีบกินเข้าสิประเดี๋ยวก็เย็นชืดหมดพอดี ลุงแม้นพูดผมได้แต่ยิ้มแย่ๆเย็นนั้นผมจึงต้องจำใจกินข้าวแกงเขียวหวานไก่ตัวนั้นอย่างกระอักกระอ่วน ทั้งทั้งที่ภาพเหตุการณ์ไก่เป็นๆจบชีวิตลงต่อหน้าต่อตายังอยู่ในความคิดของผม ถึงแม้ว่าแกงเขียวหวานที่ป้าจันทำนั้นจะมีรสชาติดีแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอร่อยลิ้นไปด้วยเลย ผมต้องฝืนกินทั้งที่ไม่สบายใจและรู้สึกหดหู่อย่างที่สุด เพราะไก่ตัวนั้นมันยังตามมาหลอกหลอนผมทุกคำที่กลืนข้าวลงคอมีหนำซ้ำยังปรากฏชิ้นส่วนให้เห็นอยู่ในจานข้าวตรงหน้าผมด้วย หลังจากที่กล้ำกลืนกินข้าวจนหมดผมเข้าไปคุยกับลุงแม้นที่นั่งรับลมอยู่ตรงชานบ้าน ลุงแม้นครับลุงฆ่าไก่ตายไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือครับ โธ่เอ้ยเด็กโง่เอ็งไม่รู้อะไรสัตว์พวกนั้นมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารเกิดมาเพื่อถูกล่าถ้าหากไม่ฆ่ามันแล้วจะเอาอะไรมากินล่ะถูกไหม แกตอบแบบยิ้มยิ้ม แล้วลุงไม่กลัวเรื่องบาปกรรมหรือครับ จะกลัวไปทำไมของแบบนั้นน่ะ มองก็ไม่เห็นมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเอ็งเคยเห็นวะ สำคัญแค่เราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็แล้วกันเท่านั้นก็พอแล้วอย่าไปคิดมากเลย อย่างน้อยมันก็ทำให้เอ็งอิ่มท้องไม่ใช่หรือ เดี๋ยวคราวหน้าลุงจะทำนกผัดเผ็ดให้กินอีกรับรองว่าต้องอร่อยเหาะแน่ๆนกนะทำง่ายยิ่งกว่าไก่ซะอีกเอ็งเชื่อไหม แค่จับเอาหัวฟาดพื้นทีเดียวก็ถอนขนมาทำกินได้แล้ว ลุงแม้นพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ จากนั้นแกก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนปล่อยให้ผมนั่งสับสนเพียงลำพังว่าจะเชื่อใครดี ระหว่างพระที่ครูทางโรงเรียนเคยนิมนต์ให้มาเทศเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรม และกับคำพูดของลุงแม้นเมื่อสักครู่ วันรุ่งขึ้นลุงแม้นชวนผมไปถึงบ้านของลุงแก้วที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของแกนัก บอกว่าจะพาไปดูอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเมื่อวานนี้อีก วันนี้ที่บ้านลุงแก้วจะมีการล้มวัวเอ็งจำลุงแก้วได้ไหม จำได้ครับแต่ไอ้คำว่าล้มวัวนี่มันหมายความว่าอย่างไรหรือครับ เดี๋ยวเอ็งได้เห็นก็จะรู้เองแหละนะ เมื่อไปถึงผมเห็นวัวตัวหนึ่งถูกแยกออกมาขังเดี่ยวในคอกเล็กๆคงเป็นวัวเคราะห์ร้ายที่จะถูกล้มในวันนี้นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าคอกที่จองจำมันอยู่นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แม้น่าเสียดายนะ วันที่เขาแข่งหนูวิ่งไฟกันนะข้าอุตส่าห์วางเดิมพันข้างเองไว้กลับแพ้เสียนี่เล่นเอาเสียหายกันไปหลายทีเดียว งั้นหรือต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้เองต้องผิดหวังเอาไว้คราวหน้าข้าจะแก้ตัวใหม่จะไม่ทำให้ผิดหวังอีกเป็นครั้งที่สองแน่นอนคอยดูเอาเถอะ ลุงทั้งสองคุยกันระหว่างทางขณะที่เดินไปยังคอกที่ขังเจ้าวัวตัวนั้นอยู่ สีหน้าของมันดูท่าทางเศร้าสลดซึ่งสามารถสังเกตได้จากแววตาทั้งสองของมัน ตอนนี้ผมเริ่มจะเดาออกได้รางๆถึงความหมายของคำว่าล้มวัว เมื่อวัวตัวนั้นเห็นว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้ราวกับมันจะรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าความตายนั้นใกล้เข้ามาถึงตัวแล้ว มันส่งเสียงร้องดังลั่นพร้อมกับพยายามตะเกียกตะกายให้หลุดพ้นจากคอกแต่จะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อขาทั้งสี่ของมันถูกเชือกมัดไว้กับเสาอย่างแน่นหนา ผมสังเกตเห็นว่ามีน้ำใสๆไหลออกมาจากดวงตามันด้วยพร้อมกันกับระบบขับถ่ายของมันที่ทำงานปลดปล่อยของเสียในร่างกายออกมาเป็นครั้งสุดท้ายมาถึงตอนนี้มันคงรู้แล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะดิ้นรนอีกต่อไปมันหยุดนิ่ง ลุงแม้นหยิบค้อนเหล็กขนาดใหญ่ที่ลุงแก้วเตรียมไว้ให้ขึ้นความหมายของคำว่าล้มวัวเริ่มชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาในใจผม ไม่ต้องมีใครบอกก็รู้ว่าแกกำลังจะทำอะไร ไวยิ่งกว่าความคิดแกฟาดค้อนลงบนบริเวณหน้าผากของเจ้าวัวเคราะห์ร้ายด้วยความรุนแรงและแม่นยำวัวชะตาขาดส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่มันยังคงไม่ล้มบริเวณหน้าผากของมันมีรอยแตกเป็นแผลใหญ่ เลือดไหลออกมากลบใบหน้าและไหลร่วงลงกระเด็นกระจายเต็มไปหมด ดวงตาของมันจ้องเขม็งไปที่ลุงแม้นแสดงออกถึงความแค้นใจที่สุด ไหนขอดูหน่อยสิว่าเอ็งจะอึดสักแค่ไหนคราวนี้ถ้าหากยังทนอยู่ได้ก็ให้มันรู้กันไป ลุงแม้นพูดแล้วแกก็กระหน่ำค้อนฟาดเปรียงลงบนจุดเดิมอีกครั้งอย่างไร้ความปราณี เป็นจริงดังที่แกว่าคราวนี้มันไม่มีเสียงร้องแม้แต่น้อยมันทรุดฮวบลงกองกับพื้นร่างของมันสงบนิ่งไร้ความเคลื่อนไหว ภาพเหตุการณ์ที่ผมได้เห็นนั้นทำเอาผมถึงกับนอนไม่หลับเลยเสียงค้อนกระทบกะโหลกเจ้าวัวตัวนั้นยังดังอื้ออึงอยู่ในสมองของผมช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองยิ่งนัก หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเปิดเทอมคุณพ่อจึงมารับผมกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวกลับไปเรียนหนังสือตามปกติ เทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายของป หก แล้วผมจึงต้องเรียนหนักขึ้นกว่าเดิม บางวันก็ต้องอยู่เรียนพิเศษปกติหลังเรียนพิเศษคุณพ่อจะมารอรับผมตอนหกโมงเย็นแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อมารับผมช้ากว่าปกติ ผมมารู้เหตุผลระหว่างนั่งรถกลับบ้านเมื่อคุณพ่อแจ้งข่าวร้ายที่น่าตกใจให้ผมฟังว่าลุงแม้นประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อตอนเย็นวันนี้อาการอยู่ในขั้นสาหัส ฟังดูแล้วแทบไม่น่าเชื่อเพราะปกติลุงแม้นแกเป็นคนที่ระมัดระวังในการขับรถมาก คุณพ่อบอกว่าอีกสองวันผมถึงจะไปเยี่ยมลุงแม้นได้ตอนนี้ลุงแม้นยังไม่พ้นขีดอันตรายคุณหมอยังไม่อนุญาตให้เยี่ยม หลังจากนั้นอีกสองวันลุงแม้นอาการดีขึ้นคุณพ่อจึงมารับผมไปเยี่ยมลุงแม้นที่โรงพยาบาลพอไปถึงก็เจอคุณแม่กับป้าจันอยู่ที่นั่นแล้ว ภาพลุงแม้นที่นอนหลับอยู่ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินมีสายน้ำเกลือรุงรังมีสายยางอยู่ที่จมูกที่ปากผ้าพันแผลที่พันทั่วทั้งหัวและทั่วร่างกายยังมีรอยเลือดไหลซึมออกมาเป็นหย่อมๆบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมากทีเดียว ทำไมลุงแม้นถึงได้เจ็บสาหัสมากถึงขนาดนี้ล่ะครับป้าจันผมถาม
สงสัยว่าลุงเขาจะหลับในนะวันที่เกิดเหตุแกออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าเข้าเมืองมาทำธุระทั้งวันขากลับคงจะเหนื่อยและอ่อนเพลียมากเลยหลับในปล่อยให้รถข้ามเลนไปประสานงากับรถที่สวนมาอย่างจังเห็นเขาเล่ากันว่ารถตีลังกาหลายตลบแล้วถังน้ำมันก็ระเบิดไฟลุกไหม้ตัวรถทั้งที่ร่างของลุงแม้นยังติดอยู่ด้านในโชคดีที่แกคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ไม่อย่างนั้นคงกระเด็นออกนอกรถไปแล้วแต่โชคร้ายที่แกถูกไฟคลอกทั้งตัว เขาเล่ากันว่าแกดิ้นกระเสือกกระสนในรถอยู่นานกว่าหน่วยกู้ภัยจะมาช่วยดึงร่างออกได้ อาการแกก็เลยสาหัสอย่างที่เห็น ป้าจันอธิบายด้วยเสียงเศร้า แล้วเราก็ต้องสะดุ้ง เมื่อลุงแม้นได้สติส่งเสียงร้องครวญครางด้วยพิษบาดแผลที่สุดจะทนทานเสียงนั้นดังลั่นโหยหวนด้วยความทุกข์ทรมาน จนพยาบาลต้องใช้มอร์ฟีนมาฉีดช่วยบรรเทาอาการให้บางลงแกถึงหลับลงได้ ระหว่างทางกลับบ้านผมนั่งเงียบในรถ ในใจนึกถึงเหตุการณ์ขณะที่ลุงแม้นประสบอุบัติเหตุภาพที่แกกระเสือกกระสนอยู่ในเปลวเพลิงเพื่อเอาชีวิตรอดคงไม่ต่างอะไรไปจากภาพหนูนาที่วิ่งหนีไฟสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอดเช่นเดียวกับเสียงร้องอันโหยหวนด้วยความทรมานของแกฟังดูแล้วช่างคลับคล้ายคลับคลากับเสียงร้องอันทรมานของไก่กับวัวสองชีวิตสัตว์ที่แกลงมือสังหารอย่างเลือดเย็นไม่ผิดเพี้ยน แต่ลุงแม้นก็ยังไม่ตายอาจเป็นเพราะแกยังไม่หมดสิ้นเวรกรรมก็เป็นได้จึงต้องทนอยู่ชดใช้หนี้กรรมที่ก่อไว้อีกนาน หรือจนกว่าเจ้ากรรมนายเวร จะตามมาทวงคืนจนหมดสิ้น หากไม่สามารถชดใช้ได้หมดภายในชาตินี้ก็คงต้องตามไปชดใช้กันต่อในชาติหน้าเหตุการณ์ครั้งนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำให้ลุงแม้นมีความเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาบ้างหรือเปล่า แต่สำหรับผมและครอบครัวนี่คืออุทาหรณ์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมเชื่อว่าเวรกรรมบาปบุญนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงภาพลุงแม้นที่ประสบกรรมอย่างน่าสยดสยองจะคอยสะกดใจผมไว้ไม่ให้ทำบาปกรรมใดๆชั่วชีวิตแล้วคุณล่ะครับเชื่อเรื่องเวรกรรมอย่างที่ผมเชื่อหรือยังครับ กรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าเจ้ากรรมนายเวร เรื่องโดยสิริญญาสุนทรธีรศาสตร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดิฉันได้เดินทางไปอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อจัดงานศพมารดาของสามีโดยที่บ้านของมารดาสามีดิฉันอยู่ชนบท การจัดงานจึงนิยมจัดงานแบบชนบท ไม่มีการจ้างเหมาทำอาหารหรืออะไรทั้งนั้น พึ่งพาอาศัยบ้านใกล้เรือนเคียงบรรดาเพื่อนบ้านจะมาช่วยพวกลูกหลานหุงหาอาหารซึ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนก็คือการนึ่งข้าวเหนียวดิฉันเองก็ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีตื่นตั้งแต่ตีสี่ลงไปช่วยกลุ่มแม่บ้านเขาทำกับข้าวและนึ่งข้าวเหนียวโดยใช้ลานหลังบ้านเป็นสถานที่ประกอบอาหารช่วยกันตั้งโต๊ะตั้งเตาขึ้นมา เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อนึ่งข้าวเหนียวจนมาถึงหวดสุดท้ายดิฉันก็ถามเพื่อนบ้านที่มาช่วยงานว่าพอหรือยังจะนึ่งต่อไปอีกหรือไม่เขาบอกว่าพอแล้วแล้วเขาก็ยกเอาหวดที่ใส่ข้าวออกเหลือแต่หม้อนึ่งด้านล่างที่มีน้ำเต็มเดือดพล่าน ด้วยความปรารถนาดีของดิฉัน เกรงว่าหากหม้อนึ่งคว่ำแม่ครัวทั้งหลายจะถูกน้ำร้อนในหม้อนึ่งลวกเอาดิฉันจึงยกหม้อนึ่งขึ้นเหลียวซ้ายและขวาหาที่เทน้ำร้อนทิ้งพลันดิฉันก็มองไปเห็นหลุมหลุมหนึ่งขนาดกว้างพอประมาณอยู่ตรงกอต้นกล้วยข้างลานที่พวกเราทำอาหารกันนั่นเอง น่าจะเป็นหลุมที่เขาขุดเอาไว้สำหรับเทน้ำทิ้งจากการล้างถ้วยล้างจานหรือจากการทำอาหาร เพื่อที่จะได้ไหลลงไปรวมกันก้นหลุมไม่เลอะเทอะพื้นดินเป็นแน่ คิดได้ดังนั้นดิฉันก็ยกหม้อนึ่งที่มีน้ำร้อนกำลังเดือดจัดเทลงไปในหลุมนั้นทันที ทันทีที่น้ำกระทบพื้นคุณพระคุณเจ้าเสียงลูกหมาเล็กๆส่งเสียงร้องระงมดิฉันตกใจทุกคนในที่นั้นต่างก็ตะลึง และยิ่งตะลึงเมื่อเห็นแม่สุนัขร้องพร้อมกับกระโจนออกจากหลุมอย่างตกใจเพื่อหนีความร้อน ที่จริงหลุมนั้นเป็นหลุมที่สุนัขแม่ลูกอ่อนมาขุดไว้สำหรับคลอดลูก ดิฉันคาดไม่ถึงจริงๆเพราะไม่เคยเห็นสุนัขคลอดลูกในหลุมมาก่อน ดิฉันอยู่ในเมืองถ้าใครเลี้ยงสุนัขและสุนัขจะคลอดลูกก็มักจะหากล่องกระดาษขนาดใหญ่ให้มันอยู่ดิฉันตกใจอยู่ไม่กี่วินาทีก็ตั้งสติได้รีบตักน้ำเย็นในโอ่งเทใส่ลงไปในหลุมทันที สัญชาตญาณของความเป็นแม่ไม่ว่าคนหรือสัตว์ไม่แตกต่างกันแม้แต่น้อยแม่สุนัขที่กระโจนจากหลุมด้วยความตกใจก็ตั้งสติได้เช่นกันมันหยุดชะงักแล้วหันกลับวิ่งกระโจนมายังหลุมแล้วลงไปคาบเอาลูกของมันขึ้นมาทีละตัวทีละตัวบางตัวก็ขาดใจตายทันทีแต่บางตัวก็ยังมีชีวิตส่งเสียงร้องครางด้วยความเจ็บปวดน่าสงสาร ดิฉันมองภาพนั้นแล้วไม่อาจกลั้นน้ำตาอยู่ได้ต้องร้องไห้เพราะสะเทือนใจที่สัตว์มันรักลูกของมัน และเสียใจเหลือเกินที่ดิฉันได้ทำร้ายลูกสุนัขที่ไร้เดียงสาเหล่านั้น ดิฉันได้แต่ร้องไห้ไปจุดธูปกราบหน้าศพแม่สามีของดิฉันและพร่ำบอกท่านว่าดิฉันขอโทษดิฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจทำดิฉันไม่รู้จริงๆ จนหลวงน้าซึ่งเป็นน้องของแม่สามีดิฉันผู้ซึ่งได้บวชเรียนตั้งแต่อายุสิบสองปีได้เข้ามาบอกดิฉันให้ขออโหสิกรรมต่อลูกสุนัขที่ตายและบาดเจ็บเสีย ดิฉันจึงจุดธูปบอกสุนัขเหล่านั้นว่าดิฉันไม่ได้มีเจตนาอย่าถือโทษดิฉันเลยอโหสิกรรมให้ดิฉันด้วยเถิดขออย่าได้มีเวรและกรรมต่อกันเลย หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปปรากฏว่าลูกสุนัขทนไม่ไหวตายหมดทั้งเจ็ดตัวดิฉันไม่ทราบจะทำอย่างไรได้แต่ร้องไห้ด้วยความสงสารและสำนึกผิดเป็นที่สุด จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่จัดให้มีตลาดนัด ดิฉันก็ไปเดินเล่นตามปกติด้วยนิสัยแม่บ้านดิฉันก็เดินดูสินค้าไปเรื่อยๆ จนไปเจอลูกสุนัขสีขาวสองตัวอยู่ในกล่องกระดาษ วางอยู่ข้างๆยายที่กำลังนั่งขายของอยู่โดยปกติดิฉันไม่เคยชอบเลี้ยงสัตว์ เพราะเราไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแลต้องไปทำงานไปราชการติดต่อกันหลายๆวัน ดิฉันคิดว่าถ้าเราเอาเขามาเลี้ยงแล้วดูแลไม่ดีก็อย่าเลี้ยงดีกว่า ลูกสุนัขสองตัวนี้ก็เช่นกันตอนแรกดิฉันมองดูมันแล้วก็เดินผ่านไป แต่แปลกทั้งๆที่ดิฉันเดินผ่านมันไปแล้วกลับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกมองตาม และภายใต้จิตลึกๆเหมือนกับมีเสียงเรียกทำให้ดิฉันต้องเหลียวกลับไปมอง จนสบตาเข้ากับลูกสุนัขสองตัวนั้นอย่างจัง มันกำลังเขย่งเกาะกล่องกระดาษมองตาแป๋วมาที่ดิฉันแววตานั้นทำให้ดิฉันต้องเดินเข้าไปหามันและนั่งยองๆถามคนขาย ยายคะลูกสุนัขสองตัวนี้ยายเอามาเลี้ยงหรือว่าเอามาขายคะ เอามาขายจ้ายายตอบ ตัวละเท่าไหร่คะยาย ตัวละสองร้อยห้าสิบจ้า ดิฉันมองหน้าลูกสุนัขเกิดความรักชนิดที่ไม่เคยนึกรักลูกสุนัขที่ไหนแบบนี้มาก่อน สุนัขสองตัวหน้าตาน่าเอ็นดูทั้งคู่ ตัวใหญ่เป็นตัวผู้ยายบอกว่าเป็นพันธุ์สปิตผสมส่วนตัวเล็กที่เป็นตัวเมียนั้นเป็นพันธุ์ปักกิ่งผสมอายุห้าเดือน ดิฉันลองล้วงกระเป๋าสตางค์ดูวันนั้นดิฉันมีเงินติดตัวไปแค่สองร้อยบาท ยายตัวละสองร้อยบาทได้ไหมตัวเล็กนี่ ไม่ได้หรอกหนูตัวละสองร้อยห้าสิบลดไม่ได้ ถ้าเอาทั้งคู่ถึงจะลดให้เหลือสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาไปทั้งคู่เถอะหนูเขาจะได้มีเพื่อนอยู่ด้วยกัน ดิฉันมีเงินพอที่จะซื้อได้เพียงตัวเดียวและมีเงินอยู่เพียงสองร้อยบาทด้วย จึงต้องขอยืมเพื่อนซึ่งทำหน้าที่จราจรอยู่หน้าตลาดอีกห้าสิบบาท ขณะที่ดิฉันอุ้มลูกสุนัขตัวเล็กขึ้นมาเพื่อจะเอากลับบ้านดิฉันรู้สึกว่าลูกสุนัขอีกตัวมันมองตาเขม็งเหมือนจะต่อว่าดิฉันว่าไม่เอามันมาด้วย จนเดินออกมาแล้วดิฉันแอบหันหลังกลับไปมองอีกครั้งยังเห็นมันมองตาดิฉันด้วยสายตาตัดพ้อ ในที่สุดดิฉันก็ทนแววตานั้นไม่ไหวจึงตัดสินใจเดินไปขอยืมเงินเพื่อนอีกสองร้อยบาทแล้วกลับไปหาเจ้าลูกสุนัขตัวนั้นอีกครั้ง ดิฉันเอาลูกสุนัขสองตัวใส่ในตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์แล้วขี่กลับบ้านแปลกมากที่ลูกสุนัขทั้งคู่ไม่ตะกายออกจากตะกร้าเลยทั้งๆที่เพิ่งพบกันและตลอดเส้นทางกลับบ้านระยะทางประมาณสองกิโลเมตรมันนั่งนิ่งไม่ซุกซนเลยพอถึงบ้านดิฉันก็เรียกลูกๆออกมาดิฉันมีลูกสามคนกำลังวัยรุ่นเรียนอยู่ชั้นมสอง มสามและมสี่พวกแกมองดูตะกร้าหน้ารถด้วยสีหน้าตื่นเต้น แม่แม่ไปเอาลูกสุนัขที่ไหนมา แม่ซื้อมาลูกๆพามันไปอาบน้ำด้วยนะ ว่าแล้วดิฉันก็อุ้มลูกสุนัขตัวเล็กให้ลูกสาวคนเล็ก ตัวนี้ชื่อจูดี้แล้วกันนะลูกจากนั้นก็อุ้มตัวใหญ่ส่งให้ลูกชาย ส่วนตัวนี้ชื่อเจ้าจอแดนเอาไปอาบน้ำฟอกสบู่เช็ดตัวให้แห้ง เลี้ยงให้เหมือนน้องพวกหนูเลยนะ ดิฉันเดินเข้าไปหยิบสบู่และผ้าเช็ดตัวผืนเล็กของดิฉันเองแล้วส่งให้ลูกๆจัดการกับลูกสุนัขสองตัวแปลกจริงๆทั้งๆที่ลูกสุนัขเพิ่งจะเข้าบ้านมาไม่กี่นาที แต่เชื่อหรือไม่ว่ามันรู้ภาษามากๆอาบน้ำก็ไม่ร้องไม่หนียืนเฉยๆจนเสร็จ เช็ดตัวให้แห้งก่อนเอาขึ้นไปเล่นบนบ้านนะลูกถ้าจะให้ดีเอาไปตากแดดเล่นที่สนามหญ้าเสียก่อนเดี๋ยวแม่จะไปซื้อเศษเนื้อมาต้มให้มันกิน ดิฉันสั่งแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปที่ตลาดสด ดิฉันมาหยุดที่หน้าแผงขายเนื้อในตลาดเห็นหม้อน้ำร้อนขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเตาอั้งโล่เตาใหญ่หน้าแผง ควันที่กำลังฉุยบอกให้รู้ว่าเนื้อต้มเปื่อยในหม้อกำลังเดือดพล่านแต่ดิฉันไม่ได้คิดจะซื้อเพราะต้มเปื่อยจะมีกลิ่นเครื่องเทศด้วยตั้งใจจะซื้อเศษเนื้อไปต้มเองไอร้อนจากเตาและหม้อออกจะร้อนเอาการอยู่ดิฉันจึงเดินเลี่ยงไปอีกทางแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆหม้อต้มเปื่อยหม้อนั้นก็ล้มลงมาทางดิฉันโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยและไม่มีสาเหตุใดๆทั้งสิ้นเสียงโครมของหม้อดังขึ้นพร้อมกับเสียงหวีดของดิฉัน น้ำเดือดๆในหม้อราดลงบนท่อนล่างของร่างกายดิฉันลงไปจนถึงเท้าไม่รู้ว่าด้วยอารามตกใจหรือด้วยอะไรกันแน่ วินาทีนั้นดิฉันร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว หายกันพอแล้วนะ พ่อค้าแม่ขายในตลาดสดหายจากตกตะลึงแล้วต่างก็กรูกันเข้ามาช่วยบางเอาไข่มาถูขาบางเอาน้ำปลาหรือเอายาสีฟันมาทาถูให้ดิฉัน ขาดิฉันเริ่มแดงและปวดแสบปวดร้อนมากวันนั้นสวมขาสั้นไปตลาดเสียด้วยจึงโดนน้ำร้อนลวกเต็มที่ สักครู่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาความปลอดภัยบริเวณตลาดก็เดินเข้ามาหาและถามว่าดิฉันจะเอาอย่างไรหมายถึงว่าจะเอาเรื่องกับแม่ค้าหรือเรียกร้องค่าเสียหายไหมดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ติดใจจะเอาเรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะแม่ค้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรจู่ๆหม้อมันล้มลงมาเองตำรวจจึงพาดิฉันกลับมาส่งที่บ้าน และให้สามีดิฉันนั่งรถกลับไปเอารถจักรยานยนต์ที่ตลาด ทันทีที่ดิฉันนั่งลงที่เก้าอี้หน้าบ้านเจ้าลูกสุนัขสองตัวก็วิ่งมาหมอบอยู่ข้างๆและมองดิฉันตาแป๋วแววตาของมันสะกิดให้ดิฉันนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตขึ้นมาทันทีเหตุการณ์ที่ดิฉันเทน้ำร้อนลงไปในหลุมสุนัขแม่ลูกอ่อนจนลูกสุนัขตายไปถึงเจ็ดตัว ดิฉันน้ำตาคลอเอามือลูบหัวลูกสุนัขทั้งคู่และพูดกับมันว่า ขอให้เวรกรรมที่เรามีต่อกันสิ้นสุดลงเพียงนี้นะต่อไปนี้ฉันจะเลี้ยงดูพวกแกให้เหมือนลูกฉันเลย ตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็เลี้ยงดูลูกสุนัขสองตัวนั้นเป็นอย่างดีมันเป็นสุนัขที่น่ารักว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อไม่สนเลยมันอยู่กับครอบครัวของดิฉันได้ประมาณเจ็ดปีก็ตายจากไป หลังจากนั้นก็มีลูกสุนัขพลัดหลงเข้ามาอยู่ในบ้านดิฉันอยู่เรื่อยๆบางตัวก็เข้ามาอยู่ สี่ห้า วันบางตัวก็ สองถึงสาม เดือนมาให้ดิฉันเลี้ยงดูให้ข้าวให้น้ำอยู่ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็หายไปโดยดิฉันก็ไม่ทราบว่าพวกมันมาจากไหนและหายไปไหน ทุกวันนี้ดิฉันไม่ได้เลี้ยงสุนัขแล้วและก็ไม่เคยนึกรักลูกสุนัขตัวไหนจนต้องวิ่งพล่านหาซื้อมาเลี้ยงเหมือนเจ้าจูดี้และจอแดนลูกสุนัขตาแป๋วสองตัวนั้นอีกเลย คุณว่าพวกมันคือเจ้ากรรมนายเวรของดิฉันหรือเปล่าคะ